มาริโอนะครับผมมาเยือน สนามนาแกนะครับ
เดี๋ยวตกโชว์ครับ
บินเบาๆนะฮะ โอ้โหโอ้ เฮ้ย คุณนะ เขาทาเนี่ยคุณนะโอ้เอียงข้างอีกนะฮะ ขอโทษ
Timer 2 minutes, 30 seconds.
โอ้โห
Bank 1. Bank 3.
ยอดยอด ดูครับพี่น้องรู้สึกว่า เห็นเราบินครั้งแรกนะนี่
ใช่พี่ครับ บินครั้งแรก
แต่ก่อนก็เห็นในคลิปบินอาจารย์ อันนี้ครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นมาริโอบินนะครับ เอ้ยมาระวังนะ
มันจะโดดใส่ไหมล่ะ
โดดไอตัวเนี้ย
Timer 2 minutes.
โอ้ สุดยอดนะฝีมือนะครับผม นี่ ว่าถ้าอยู่ใกล้กันนะชวนบินคู่มือเลยนี่
เนี่ย
นี่ เหมาะเด้อ คุณนะ สุดยอดครับสุดยอด ดูฮะ ฟ้าสุ
1 minute.
คุณนะ ก็เขียวดิ ดูฮะดูฮะ มั่นใจขนาดโอ้สุดยอดเลย ลำเจ้าของเนาะ
ตามเจ้าของหมูย่านครับ
ลำเจ้าของมั่นใจ มั่นใจฮะดูครับ ลำใหม่ๆเลยลำนี้ นี่ โอ้ โอ้ กับเองหาไปไหนกับเองหา
กับ X5 X5 จะอาการลำใหญ่ครับเบากว่า
Timer 1 minute.
จะนิ่งกว่าแต่ว่า ด้วยอาการลำใหญ่ก็จะความคล่องตัวก็จะช้ากว่าครับ
แต่เราใส่แบตตั้ง 5,000 เนาะ
ใช่ครับแบต 5,000 มันเลยน้ำหนักเยอะกว่า
ป้าด ปกติมันเท่าไหร่ 3,000 หรือเปล่า
4,000 ครับ 4,200
70%. Motor idle.
โอ้สวยงามครับสวยงาม
Motor off.
พอดีครับ
พอดีครับผมนี่ครับมาริโอนะฮะ
ครับวันแรกครับดีใจมาเยี่ยมพี่บ๊อบบี้ครับ
โอเคครับ
เยี่ยม